นี้หยงพามาทำเยลลี่เด้งๆ รสชาติเปรี้ยวหวานฮันนี่เลมอน เปรี้ยวนิดๆ หวานน้อยๆ ก็หอมกลิ่นน้ำผึ้ง เยลลี่เด้งๆ นะคะ ท็อปบนเลมอนโซดา เมนูนี้คลายร้อนได้ดีมากๆ เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้แช่เจลาตินกับน้ำเปล่าทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที แล้ววัตถุดิบหลักของเมนูนี้นะคะ น้ำผึ้งธรรมชาติจากฮันนี่รูม เป็นน้ำผึ้งป่านะคะ ที่ได้จากป่าธรรมชาตินะคะ ในช่วงเดือน 5 และช่วงเดือน 5 นะคะ จะเป็นช่วงที่ดอกไม้บานเต็มที่ ให้น้ำผึ้งมีรสหวานกลมกล่อม และน้ำผึ้งของฮันนี่รูมเป็นน้ำผึ้งแท้ 100% จากดอกสาบเสือ ตัวน้ำผึ้งนะคะ จะมีกลิ่นหอมดอกไม้นิดหน่อยค่ะ ละมุนมาก ในส่วนของเยลลี่นะคะทำง่ายมากๆ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำผึ้ง น้ำเปล่า แล้วก็เจลาตินที่เราแช่ไว้เมื่อกี้นี้ คนให้เจลาตินละลายแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตบท้ายด้วยน้ำเลมอนค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำน้ำเจลาตินที่ได้นะคะ ไปแช่เย็นประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เยลลี่เขาก็เริ่มเซ็ตตัว เช็คให้ชัวร์อีกรอบนะคะ โดยการเอานิ้วจิ้มดู ถ้าเซ็ตตัวได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็นำมาหั่นได้เลย ส่วนอัตราส่วนผสมต่างๆนะคะ เดี๋ยวหยงจะแปะไว้ให้ด้านล่างนี้ค่ะ และน้ำผึ้งดอกสาบเสือของฮันนี่รูมมั่นใจได้เลยค่ะว่าสะอาดปลอดภัย ได้มาจากแหล่งธรรมชาติที่สะอาดบริสุทธิ์ และเป็นฟาร์มเลี้ยงที่ได้มาตรฐาน รับรองเลยค่ะว่ากลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมแน่นอน เยลลี่เสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำเลมอนฮันนี่โซดากัน ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีน้ำผึ้งจากฮันนี่รูม น้ำเลมอน แล้วก็โซดาค่ะ อัตราส่วนของเลมอนโซดานะคะ ไม่ตายตัวตามความชอบได้เลย น้ำเลมอนฮันนี่โซดานะคะ เสร็จแล้วก็เทลงแก้วได้เลย จากนั้นนะคะก็ท็อปด้วยเยลลี่เด้งๆ เมนูนี้นะคะทำเสร็จออกมาแล้วนะคะ คือดูดีมาก เยลลี่ก็อร่อย น้ำเลมอนโซดาก็สดชื่น เมนูนี้ให้ไปเลยค่ะ 10 คะแนนเต็ม